ช่วงนี้มีแฟนค่ะ ช่วงนี้มีแฟนค่ะจาหลิงมีแฟนค่ะ มีอะไรก็ต้องปรึกษาแฟนอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ ช่วงเนี้ยจาหลิงมีแฟนมีอะไรก็ต้องปรึกษาแฟนเข้าใจปะ แล้วหนูก็เลยแบบว่า มี safe zone อะไรแบบเนี้ย อิจฉาปะ อิจฉาปะ ถ้าอิจฉาก็ช่วยไม่ได้นะ ถ้าอิจฉาก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าหนูมีแฟนอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ เอออะไรแบบเนี้ยหนูมีอะไรหนูก็จะแบบว่า ที่รัก เราควรทำยังไงดีอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ เออหนูมีแฟนหนูก็จะแบบว่าที่รัก darling อะไรแบบเนี้ยเราควรทำอะไรดีอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ เออเพราะฉะนั้น เออ ที่รัก ผมว่าคุณ หยุดขึ้นไลฟ์ไปสักพักหนึ่งอะไรแบบเนี้ย หรือว่าคุณไปท่องเที่ยวโลกอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ เออหนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยตอบแฟนไปว่า เข้าใจนะคะอะไรแบบเนี้ย ช่วงนี้มีแฟนค่ะ ช่วงนี้มีแฟนค่ะจะ